<sighs> โอม ฉันเริ่มรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ทุกครั้งที่ฉันพยายามทำอะไร มันก็ล้มเหลวหมดเลยอะ
พิมพ์ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอในชีวิต ไม่มีใครที่สามารถหลีกเลี่ยงความล้มเหลวได้หรอก แต่การมองมันในมุมบวกต่างหากที่จะช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโต
แต่ทำไมความล้มเหลว มันถึงรู้สึกแย่ขนาดนี้ละโอม
ความล้มเหลวทำให้เรารู้ว่าอะไรทำได้และอะไรทำไม่ได้ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากมัน และไม่ยอมแพ้ แม้ว่าเราจะผิดพลาดหลายครั้ง
แต่มันยากที่จะยอมรับนะ ว่าเราล้มเหลวทุกครั้งที่พยายาม
การยอมรับความล้มเหลว ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ ถ้าเราไม่ยอมรับว่าเราทำผิดพลาด เราก็จะไม่สามารถเรียนรู้จากมันได้
งั้นฉันต้องยอมรับว่าฉันล้มเหลว แล้วเรียนรู้จากมันเหรอ
ใช่ครับ พิมพ์ การยอมรับมันเป็นก้าวแรกในการพัฒนาตัวเอง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้และเติบโต
แต่มันทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวฉันเลยนะ ทุกคนคงคิดว่าฉันไม่สามารถทำอะไรได้
อย่าลืมว่าความล้มเหลวคือบทเรียนที่สำคัญ มันทำให้เรารู้ว่าอะไรควรจะทำต่อไป การเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด คือกุญแจสำคัญในการพัฒนาตัวเอง
แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
ตั้งคำถามกับตัวเองสิครับ พิมพ์ ทำไมเราถึงล้มเหลว และลองหาทางที่ทำให้เราทำได้ดีขึ้นในครั้งถัดไป การเรียนรู้จากความผิดพลาด คือสิ่งที่จะช่วยให้เราเติบโตขึ้น
ฉันรู้สึกว่าไม่ได้รับโอกาสจากชีวิตเลย โอม คุณคิดว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรในขณะที่มันยากขนาดนี้
พิมพ์ การปรับทัศนคติเป็นสิ่งสำคัญ ทุกครั้งที่เรามีความล้มเหลว มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะมองมันในแง่บวก
มองในแง่บวกยังไงล่ะ
เราต้องเห็นว่า แม้จะล้มเหลว เราก็ยังได้อะไรจากมัน เช่น ความรู้หรือการเข้าใจตัวเองมากขึ้น สิ่งสำคัญคือการไม่ท้อถอย
มันยากที่จะลุกขึ้นมาเมื่อทุกอย่างล้มเหลว แล้วทำไมต้องลุกขึ้นมาด้วย
เพราะการไม่ยอมแพ้คือการเรียนรู้ หากเรายอมแพ้ทุกครั้งที่ล้มเหลว เราจะไม่มีวันรู้ว่าความสำเร็จอยู่แค่ไหนในอนาคต
ถ้าฉันพยายามมากขึ้นอีกหน่อย แล้วก็ล้มเหลวอีกครั้งล่ะ
นั่นแหละคือการเรียนรู้ เมื่อเราล้มเหลวและลุกขึ้นมาใหม่ เราจะเข้มแข็งขึ้น และครั้งต่อไป เราจะรู้วิธีทำให้มันดีกว่าเดิม
แต่ทำยังไงดีล่ะ ฉันไม่รู้จะตั้งเป้าหมายอะไรดี
การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เราเห็นทิศทางการเดินทางที่ต้องไป ทุกครั้งที่เรามีเป้าหมาย เราจะไม่รู้สึกหลงทาง แม้ว่าเราจะเจอความท้าทาย
มันยากที่จะตั้งเป้าหมายใหม่หลังจากล้มเหลว
ไม่ต้องรีบครับ พิมพ์ ลองตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่สามารถทำได้ในแต่ละวัน เริ่มต้นจากสิ่งที่ง่าย ๆ แล้วค่อยๆทำให้มันใหญ่ขึ้น
มันรู้สึกแย่จริง ๆ แต่ฉันจะทำยังไงดีให้มันเป็นกำลังใจ
เปลี่ยนความรู้สึกนั้นให้เป็นพลัง พิมพ์ ความล้มเหลวไม่ต้องทำให้เรายอมแพ้ แต่ให้มันเป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนา
ถ้าฉันเอาความล้มเหลวมาเป็นแรงขับเคลื่อน มันจะทำให้ฉันไปถึงเป้าหมายได้จริง ๆ เหรอ
แน่นอนครับ การใช้ความล้มเหลวเป็นแรงขับเคลื่อนจะทำให้คุณกล้าหาญมากขึ้น และทำให้คุณเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นใจ
ในที่สุด ฉันเริ่มเห็นว่าความล้มเหลวทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ครับ ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนแพ้ แต่มันหมายความว่าเรากำลังเติบโตและพัฒนาตัวเองจากทุกๆ อุปสรรค
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า ความล้มเหลวทำให้ฉันเข้าใจชีวิตมากขึ้น และทำให้ฉันกลายเป็นคนที่ดีขึ้น
ทุกๆ ความล้มเหลวคือการเรียนรู้ที่มีค่า ถ้าเราใช้มันเป็นแรงผลักดัน เราจะก้าวไปข้างหน้าและเติบโตได้อย่างมั่นคง
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะโอม ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าแล้ว
ดีใจที่พิมพ์เข้าใจครับ อย่าลืมว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่แท้จริง